ตอนที่ 427 เป็นอะไรกัน เมื่อคิดได้ดังนั้นหลินหรวนก็พลันรู้สึกผิดขึ้นมานี่ตนกำลังระบายความโกรธลงที่เขาอย่างนั้นหรือ เมื่อเซียวจิ่งเฉินเห็นว่าสีหน้าของนางเปลี่ยนไปเล็กน้อย จึงเอ่ยถามขึ้นมาว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ เดิมที่หลินหรวนรู้สึกอายที่จะเอ่ยแต่พอลองคิดดูดีๆแล้วเรื่องแบบนี้บอกให้เซียวจิ่งเฉินทราบเอาไว้ก่อนจะดีกว่า เพราะนางให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นจำต้องเอ่ยออกมาตามตรงเพื่อให้เขาได้รับทราบ เมื่อตัดสินใจได้แล้วหลินหรวนจึงเปิดปากเอ่ยว่าเมื่อครู่มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งมาใช้บริการที่ร้านในกลุ่มนั้นมีสองคนที่ชอบพอท่านคนหนึ่งเอ่ยต่อหน้าคนอื่นๆว่าขนมในร้านของข้าไม่อร่อยอีกคนเกลี้ยกล่อมให้ข้าร่วมมือกับนางเพื่อช่วยให้นางแต่งเข้าจวนอ๋องและนางยังเอ่ยเตือนข้าอีกว่าผู้ที่ชอบพอท่านมีจำนวนมากทั้งหมดล้วนเป็นหญิงสาวสูงศักดิ์จากตระกูลใหญ่มีฐานะสูงส่งระวังพวกนางจะเล่นงานข้าลับหลัง เมื่อเซียวจิ่งเฉินได้ยินดังนั้นจึงเลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วเอ่ยถามว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือ หลินหรวนพยักหน้าใช่ บนใบหน้าของเซียวจิ่งเฉินเริ่มปรากฏรอยยิ้มออกมาเจ้ากำลังหึงข้าอย่างนั้นหรือ ใบหน้าของหลินหรวนแดงเรื่อเล็กน้อยต่อให้ตายนางก็ไม่ยอมรับหรอก หม่อมฉันไม่ได้หึงท่านสักหน่อยหม่อมฉันแค่คิดว่าเซียงจวินขั้นสี่ที่ไม่มีอำนาจใดในสายตาของหญิงสาวสูงศักดิ์เหล่านั้นคงเป็นแค่มดตัวหนึ่งหากวันใดความสัมพันธ์ของพวกเราถูกเปิดเผยออกไปคนเหล่านั้นจะไม่ส่งคนมาดักทำร้ายหม่อมฉันหรือ เซียวจิงเฉินเป็นคนฉลาดและช่างสังเกตหลินรวนออกอาการเช่นนี้เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่านางกำลังหึงเขาอยู่ เห็นได้ชัดว่านางกำลังหึงหวงเขาทว่าเขากลับไม่รู้สึกรำคาญเลยแม้แต่น้อยกลับดีใจมากด้วยซ้ำ แต่เขาก็ไม่อยากให้นางโมโหจนเสียสุขภาพเพราะ ดังนั้นจึงเอ่ยออกมาว่าเรื่องเหล่านี้เจ้าไม่ต้องกังวลข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าแค่รอเป็นชายาของข้าก็พอเรื่องอื่นปล่อยให้ข้าจัดการรวมไปถึงสตรีที่เอ่ยวาจาไร้สาระเหล่านั้นด้วย คำว่าไร้สาระเพียง3คำ ก็ทำให้หลินหรวนอารมณ์ดีขึ้นมาได้แล้ว ดังนั้นนางจึงผ่อนคลายสีหน้าลงแล้วเอ่ยว่าท่านเอ่ยแล้วก็ต้องทำให้ได้หม่อมฉันไม่อยากถูกดักทำร้ายกลางทางหรอกนะ ดวงตาของเซียวจิ่งเฉินเริ่มเยือกเย็นลงกลิ่นอายสังหารพวยพุ่งพุ่งออกมาทันใดหากมีผู้ใดกล้าแต่ต้องเจ้าแม้เพียงปลายนิ้วเปิ่นหวางจะทำให้มันผู้นั้นรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต หลินหรวนไม่ได้หวาดกลัวทั้งยังรู้สึกหัวใจเต้นแรงเซียวจิ่งเฉินในสายตาของนางตอนนี้ช่างรูปงามยิ่งนัก ไม่เสียทีที่เขาเป็นชายหนุ่มที่นางชื่นชอบ ความรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านก่อนหน้านี้มลายหายไปอย่างรวดเร็วทว่าหลินหรวนก็เขินอายเกินกว่าจะแสดงออกมา ดังนั้นนางจึงเอ่ยว่าในเมื่อท่านยืนยันเช่นนี้หม่อมฉันก็วางใจ เซียวจิงเฉินมองนางอย่างอ่อนโยนและรักใคร่ จากนั้นก็เอ่ยว่าวันหลังอย่าเก็บเรื่องไร้สาระเหล่านี้มาใส่ใจอีกล่ะ หลินรวนพยักหน้ารับอย่างมีความสุขแล้วตอบรับว่าในเมื่อท่านรับปากแล้วหม่อมฉันย่อมไม่เก็บเรื่องเหล่านี้มาใส่ใจอีกไปเพคะ เซียวจิงเฉินเอ่ยอย่างจนปัญญาว่าในเมื่อไม่โกรธแล้วเหตุใดยังเรียกว่าท่านอ๋องอยู่อีกเล่า ฟังแล้วขัดหูยิ่งนัก หลินรวนกระแอมไอเบาๆก็ที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวนี่เพคะ เซียวจิงเฉินส่ายศีรษะอย่างขบขันเจ้านี่นะเอาเถิดข้ายังมีธุระต้องไปจัดการเมื่อครู่แค่ผ่านมาทางนี้จึงแวะเข้ามาหาเจ้าทว่าบัดนี้ต้องรีบไปแล้ว หลินหรวนรีบลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยว่าต้องการนำอาหารไปด้วยหรือไม่ เซียวจิงเฉินส่ายศีรษะพลางตอบว่าข้าไปทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าใดนัก หลินหรวนพยักหน้ารับเช่นนั้นก็ระมัดระวังตัวด้วย เซียวจิงเฉินยิ้มออกมาบางๆพลางยื่นมือไปลูบผมของนางจากนั้นก็หันหลังกลับแล้วกระโดดขึ้นไปบนกำแพงสูงเพียงไม่นานก็หายลับไปอย่างไร้ร่องรอย